สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับผม Toffee นะครับ วันนี้เราเจอกันในมุมแปลกใหม่นิดนึงนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ผมต้องบอกก่อนผมอยู่ในรถหนึ่งรุ่นที่เชื่อว่าใครหลายคนอาจจะ เรียกว่าเฝ้ารออยู่ก็ได้นะครับ นั่นคือ MPV รุ่นใหม่ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ล่าสุดของทาง byd คุณผู้ชมนี่ อ่ะ คันนี้ถ้าเกิดใครที่เป็นแฟน byd อาจจะมองว่า เอ๊ะ มันแปลกยังไง นี่มันก็ byd อี หก นี่นะ มันไม่ใช่นะครับ เพื่อนๆ จะบอกว่าคันนี้คือ BYD M หก ครับ นั่นก็คือเป็นรถ MPV เหมือนกัน และเข้ามาในรูปโฉมแบบ หก ที่นั่ง เพื่อนๆ แถวสองเนี่ยเขาจะเป็นที่นั่งแบบแค่สองที่นั่งเท่านั้นนะ เป็นกัปตันซีท ส่วนแถวสามก็นั่งได้สองที่นั่ง เขาจะแบ่งที่นั่งเป็น สอง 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 อ่ะ ซึ่งมันจะไม่เหมือน อี หก อีกแล้วนะครับ เขาจะเรียกว่ามีการปรับใหม่ ไม่ว่าเป็นวัสดุภายในเอง อุปกรณ์ต่างๆ แม้แต่ขุมพลังในการขับเคลื่อนและแบตเตอรี่ เรียกว่าปรับแตกต่างกันเลย แล้วเขาเปิดด้วยกัน สอง รุ่นด้วย ก็คือสำหรับผมวันนี้ที่เอามาคันนี้นะครับ ทดลองเป็นรุ่น Extended เป็นรุ่น เขาเรียกว่าเป็นรุ่นท็อป แต่วันที่ผมเอามาเนี่ยมันก่อนเปิดตัวครับเพื่อนๆ ผมบอกแบบนี้ เพราะนั้นยังไม่รู้ราคาจริงๆนะ แต่ว่าเขาว่ากันว่ามันจะไม่เกิน หนึ่ง ล้านสำหรับตัวท็อป ก็เดี๋ยวรอลุ้นเอา เดี๋ยวผมทิ้งราคาไว้ในแคปชั่นด้านล่างแล้วกัน ส่วนคันนี้เป็น Extended อีกคันหนึ่งที่จะเปิดเป็นรุ่นเริ่มต้นก็คือรุ่น Dynamic นี่เดี๋ยวเราจะพาไปลองขับกันได้ผมจะเล่ารายละเอียดต่างๆในรถนี้ไปให้ฟังกันนะครับ ตามแบบฉบับของช่องนี้เลยนะครับ เดี๋ยวติดตามกันเพื่อนๆนะครับผม เรามาเล่ามานั่งคุยกันแบบตามฉบับของเรากันดีกว่านะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเมื่อก่อนหน้านี้ผมได้ไปขับในสนามพีระเซอร์กิตมาแล้ว เป็นเวอร์ชัน จากประเทศจีนนะครับ ตอนนั้นยังไม่ใช่สเปคไทย ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทาง byd เนี่ยทางเลเว่เนี่ยเขาก็กำลังชั่งใจกันอยู่ว่าจะเอาตัว หก ที่นั่งหรือ เจ็ด ที่นั่งเข้ามานะครับ และสุดท้ายตอนนี้ที่เขาจะเปิดตัวเขาเปิดตัว หก ที่นั่งครับเพื่อนๆ ก็เรียกว่าค่อนข้างชัดเจนแล้วสเปคก็เล่าแบบนี้ก่อนว่าจริงๆแล้วไอ้ BYD M หก เนี่ยมันเป็นรถที่เขาเรียกว่ามีพื้นฐานเดียวกับ BYD อี หก นั่นแหละ ไอ้ BYD อี หก ที่เป็นรถทรงแวนทรง MPV แบบนี้เนี่ยที่เพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับกับรถที่อาจจะเป็นรถขนส่งสาธารณะแต่ตัวนั้นที่โลโก้ยังเป็น byd แล้วเป็นสีน้ำเงินน้ำเงินอ่ะยังเป็นโลโก้แบบสมัยโบราณสมัยเดิมอะไรแบบนี้นะครับแต่ในคันนี้เนี่ยเมื่อเขาทำเป็นรถสำหรับตลาด mass แล้วเนี่ยที่จะขาย กับบุคคลทั่วไปจริงๆถ้าจะเทียบให้เห็นภาพนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเป็น Toyota Altis เหมือนสมัยก่อนที่เป็นแท็กซี่อ่ะมันก็เป็นรุ่นลิโม่ใช่ไหมแล้วพอขึ้นมามันก็จะเป็นในรุ่นเกรดขึ้นมาสำหรับขายคนทั่วไปอ่าในรุ่นลิโม่เกรดมันก็จะเขาเรียกว่าวัสดุต่างๆมันก็จะ drop ลงไปหน่อยเหมือนกันครับในตัว M หก คันนี้ครับเมื่อเขาทำเป็นสำหรับกลุ่มตลาด mass เนี่ยเขาก็ยกระดับขึ้นมาทั้งเรื่องพละกำลังทั้งเรื่องวัสดุภายในก็เรียกว่าจัดมาดีหลายๆจุดเลยนะครับเพื่อนๆอ่าถ้าเทียบกับขุมพลังก่อนขุมพลังในตัวท็อปเนี่ย เขาใช้มอเตอร์หนึ่งตัว ผมเล่าแบบนี้ทั้งทุกเกรดเลยใช้มอเตอร์ตัวเดียวนะครับ ไม่ได้มีสำหรับขับเคลื่อนสี่ล้อใดๆนะครับ ก็พละกำลังมอเตอร์ของในตัวท็อปคือตัว Extended คันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ ก็จริงๆก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์นั่นแหละ แล้วก็ในตัวที่เป็น Dynamic คือตัวเริ่มต้นเนี่ยแรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเท่านั้นอ่าอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ แต่จุดสังเกตคือแรงบิดครับ ของเขาอยู่ที่ สามร้อยสิบ นิวตันเมตร เท่ากันเป๊ะเลย เรียกว่าเลขนี่มาเดะเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นมอเตอร์ของเขาเนี่ยทั้งตัวรุ่น Dynamic ที่เป็นตัวเริ่มต้น แล้วก็ตัว Extended ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยมอเตอร์ตัวเดียวกันแน่นอน แต่เขาจะมีการโปรแกรมเพื่อ lean กำลังของมอเตอร์ให้ต่างกัน เพราะอะไรครับเขาทำเพื่ออะไรคุณผู้ชมทราบไหม ก็ถ้าเป็นเหตุผลจริงๆ นั่นก็เพราะว่าตัวแบตเตอรี่ครับ ในตัวของ BYD M หก เนี่ยใช้แบตเตอรี่แบบ Blade แบตเตอรี่ซึ่งเป็นแน่นอนเป็นเอกสิทธิ์ของทาง BYD อยู่แล้ว เป็นแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี นะครับ ซึ่งในตัว Top Extended คันนี้เนี่ยเขาจะใช้แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดแปด กิโลวัตต์ชั่วโมงนั่นเองก็คือลูกใหญ่ แต่ถ้าเป็นตัว Dynamic เขาจะใช้อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดสี่ หายไปเกือบ ยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมงคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นหายไปเยอะเลยนะครับ ก็เรียกว่าเกือบครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะ ค่อนข้างเยอะนะอ่าในขณะที่ระยะทางการวิ่งครับในเจ้า คันนี้ถ้าตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ถ้าตัว Extended วิ่งได้ สี่ร้อยสิบเจ็ดถึงสี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นในตัวของ Dynamic ตัวเริ่มต้นเนี่ยจะวิ่งอยู่ประมาณ สามร้อย สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรประมาณนี้แบบเผื่อหลวมๆนะครับ ก็ระยะทางจะค่อนข้างมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับ แต่ในขณะที่ถ้าเป็นตัว BYD อี หก เดิมที่เป็นเหมือนรถยนต์เขาเรียกว่าเพื่อการพาณิชย์เดิมที่เราคุ้นเคยตัวเขาเรียกเป็นตัวบรรพบุรุษของคันนี้แล้วกันนะครับ ตัวนั้นนี่เรียกว่าอาการหนัก เพราะว่าพละกำลังเขาอยู่ที่ เก้าสิบห้า แรงม้าเอง แรงบิดอยู่ราวๆประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งนิดเดียวเองต่างกันเยอะมาก เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยพละกำลังเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าเลยนะครับ เรียกว่า up scale ขึ้นมา เรียกว่าทำให้มีพละกำลังขุมกำลังที่ขับสนุกมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนตัวเดิมนะครับก็ใช้แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ด กิโลวัตต์ชั่วโมงก็เล็กกว่านิดเดียว คือแทบจะไม่ต่างกันเลยกับในตัวของ Extended นะครับ ก็ ประมาณนั้น แต่ทีนี้เนี่ยก็เชื่อว่าโดยคนทั่วไปก็คงไม่ได้มีใครที่ไปซื้อในตัว อี หก มาใช้อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจริงๆเขาออกมาเนี่ยมันเน้นเพื่อทำเป็นรถขนส่งโดยเฉพาะเลยนะครับ ด้วยสิ่งต่างๆนะครับ แต่ตัวนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนตัว อี หก เนี่ยเปิดราคามา ในยุคนั้นถือว่าหลายปีแล้ว เปิดราคามาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ต้องบอกว่ารถไฟฟ้าในยุคก่อน ถ้าถอยไปหลายๆปีก็ราคาประมาณนี้ เพราะว่ายังราคาสูงอยู่นะครับ ขนาดหักส่วนลดภาครัฐแล้วด้วยนะนะตอนนั้นนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนหน้านี้สักเดือนสองเดือนก่อนเขาเพิ่งมีแคมเปญโปรโมชั่นลดอยู่หนึ่งเดือนนะ ลดเหลือ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เอง อ่าก็ถือว่าลดลงไปเยอะเลยเกือบเท่าไหร่ เกือบแสนกว่าเกือบสองแสนเนี่ยใช่ไหมลดเยอะ แต่ทั้งในตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วในตัว เอ็ม หก ผมก็ยังมองภาพไม่ออกนะว่าเฮ้ยเขาจะเปิดราคามา ต่ำกว่าตัว อี หก จริงๆหรอ เออ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่น่าประหลาดใจ แต่ว่าก็เชื่อว่าถ้าตั้งราคาสูงมากๆเนี่ย ตอนนี้ BYD กำลังเจอปัญหาเรื่องคนเนี่ยโฟกัสเรื่องราคาของเขาแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยเขาเรียกว่ามีโปรโมชั่นในการลดตัวราคาบ่อย แต่ว่าอย่างที่ประธานของเลเว่อะคุณพกอะครับ เขาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า เพราะว่า สาเหตุหนึ่งที่เป็นข้อที่ทำให้เขาต้องลดราคาหรือประกาศลดราคาเนี่ย เป็นเพราะของเขาเป็น one price policy นะครับ นั่นคือเขาราคาเดียวทั่วประเทศทุกศูนย์ ไม่มีส่วนลดโปรโมชั่น ไม่มีใดๆ คุณจะซื้อศูนย์ไหนก็ราคาเดียว เพราะฉะนั้นเวลาเขามีโปรโมชั่นหรือแคมเปญจะลดราคาเนี่ย เขาถึงได้ต้องประกาศสู่สาธารณชน ในขณะที่ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนหนูรถเนี่ยเขาลดราคากันหลังบ้าน คุณผู้ชมนึกออกใช่ป่ะ คุณผู้ชมไปซื้อรถขอใบจองของที่นี่ไปเทียบที่นั่น ขอส่วนลดจากเอ่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายขาย แต่ละที่ได้ไม่เหมือนกัน อ่ะ จริงๆแล้วมันต่าง ไม่ต่าง จริงๆแล้วมันไม่ต่างกันเลย นั่นก็คือการที่ได้ส่วนลดของรถเหมือนกัน แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยพอ BYD เขาเป็นราคากลางราคาเดียวเนี่ย พอเขาจะลดเนี่ยเขาต้องประกาศให้เป็นอันรู้กันโดยทั่วทั่วไป เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยเป็นจุดที่ทำให้เห็นครับว่า เฮ้ย ทำไม BYD ลดราคาบ่อย จริงๆผมก็มองเพื่อความเป็นธรรมนะ ผมว่ามันก็ เออ ก็จริงนะ เพราะว่าเขาเป็นราคาเดียวไง แล้วเขาก็เลยต้องประกาศเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่ารถเขาตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ เออ กลับมาต่อในส่วนของ BYD M หก คันนี้ดีกว่า เพื่อนๆ ต้องบอกว่าตัวนี้ครับ ด้านหน้าเป็นช่วงล่างแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Multi-Link ช่วงล่างให้มาดีมากนะสำหรับรถในคลาสนี้นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าคู่แข่งโดยตรงของเขาที่มีขนาดใกล้เคียงกันที่สุด ก็ต้องบอกว่านั่นคือพี่ใหญ่ของเรา Toyota Innova Zenix นั่นเองนะ เพราะว่าในรุ่นอื่นถ้าจะเทียบแล้ว อันนี้เขาอยู่ก้ำกึ่งนะระหว่าง เอ็ม พี วี กับ Mini เอ็ม พี วี สำหรับในมิติของผมนะ เพราะว่าถ้าจริงๆแล้วใน เอ็ม พี วี มันหมายถึงรถตู้ใหญ่ได้เลยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าถ้า Mini เอ็ม พี วี มันจะอยู่แถวๆคลาสของ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น อยู่แถวในส่วน Mitsubishi Xpander ซึ่งในตัวคันนี้เนี่ยในตัว BYD M หก เนี่ยตัวมิติของตัวรถเขาจะค่อนข้างมีขนาดที่จะใหญ่กว่ารถพวกนั้นนะครับ แต่ว่าเมื่อไปเทียบกับ Toyota Innova Zenix เนี่ยจะมีความใกล้เคียงแต่เจ้าคันนี้ก็ถือว่าเล็กกว่า Toyota นะ เพราะฉะนั้นก็อ่ะเขาอยู่ก้ำกึ่งก้ำกึ่งก็ขอโยนไว้ในกลุ่ม เอ็ม พี วี แล้วกันนะครับ ซึ่งในส่วนของ Toyota เนี่ยราคาเขาจะปีนมาอยู่ราวๆล้านสามล้านสี่ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็ยังมีแกปของราคาให้เจ้า เอ็ม หก ตัวนี้เนี่ยได้หายใจคอว่าเขาจะเลือกหล่นอยู่ตรงช่องว่างตรงไหนดีนะครับ เพราะว่าถ้ามองลงไปด้านล่างก็จะมี Xpander ที่ประมาณ แปดแสน กว่าๆ เก้าแสน ประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีช่องว่างให้เล่นอยู่นะ ก็ยังพอที่มีช่องให้หายใจ ซึ่งถ้าเกิดจริงๆแล้วถ้ามองถึงเพื่อนร่วมค่ายล่ะ BYD Sealion หก Sealion หก นี่ BYD Sealion หก นี่ต้องบอกว่าราคาของเขาตัวเริ่มต้นเขาอยู่ เก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ถ้าเป็นตัวท็อปเขาล้านกว่าๆอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่ราคาเขาอาจจะวิ่งวิ่งอยู่แถวนี้ รถเป็นคนละประเภท แต่ถามว่าถ้าทรงของ BYD Sealion ผมว่าโดนใจคนมากกว่า เพราะรถอันนี้มันเป็นรถทรงสำหรับอเนกประสงค์จริงๆอ่ะ รถครอบครัวจริงๆอ่ะคนละ feel เลยนะครับ แล้วก็ส่วนตอนนี้เนี่ยมันการใช้อรรถประโยชน์ของในตัว เอ็ม หก เนี่ยผมบอกว่าผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับการใช้แบบครอบครัวมากกว่านะครับ สำหรับผมนะ ส่วนอันนี้ถ้าพูดถึงช่วงล่างดึงกลับมาช่วงล่างแล้วคุยออกไปนอกเรื่องตลอดนะครับก็ส่วนช่วงล่างด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลังเป็น multi-link รถคันนี้ครับเน้นนุ่มนวลแบบนุ่มจัดเลยนุ่มกระจายเลยเพื่อนๆคือเรียกว่าถ้าเกิดคุณต้องการความ firm ต้องการรถที่ขับสนุกครับก็บอกว่ามองผ่านคันนี้ไปเถอะแต่ถ้าเกิดอาจชอบรูปทรงจริงๆอยากได้รถทรงจริงๆซื้อได้ครับไม่ขัดศรัทธาแต่ว่าโอเคคุณอาจจะต้องไปจัดการเซ็ตช่วงล่างสมัยเพื่อให้มันขับสนุกมากขึ้นนะครับแต่ถ้าคุณเป็นแฟนสายนุ่มแล้วก็มาเลยครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนก็ช่วงล่างนุ่มจริงเพื่อนๆคันนี้ต้องบอกตรงๆว่าพี่เอ๋ยเน้นนุ่มจังเลยนะครับในส่วนของการดีไซน์ภายนอกนะครับไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี แบบเต็มระบบเลยนะครับเพื่อนๆเรียกว่ารถคันนี้เขาออกแบบในเขาเรียกซีรีส์ของ Dynasty ของทาง BYD นะจะไม่ใช่ซีรีส์ Ocean นะครับ Ocean ก็จะเป็นพวกท้องทะเลต่างๆแต่อันนี้จะเป็นแนวแบบมาราชวงศ์เลยเรียกว่าตกแต่งด้วยโครเมียมเพียบเลยเต็มคันเลยใครชอบแบบหรูๆโครเมียมจ๋าๆนี่รับรองเห็นคันนี้นี่เรียกว่าตาโตเลยชอบเลยเพราะว่าโครเมียมเยอะจริงๆนะครับด้านหน้าก็เป็น แอล อี ดี เต็มระบบไฟด้านหลังสวยมากเป็นไฟแบบ แอล อี ดี เต็มระบบแล้วก็มีไฟที่เป็น คือมีไฟ guideline ที่ค่อนข้างสวยอ่ะผมว่ามันเป็นงานดีไซน์ที่มีชั้นเชิงอย่างยอดเยี่ยมนะรถ BYD ในเจ้า เอ็ม หก คันนี้นะผมชอบนะครับอันนี้ผมเลือกดีไซน์ผมเล่าด้วยรสนิยมส่วนตัวนะเอาตรงๆแต่แต่ละคนนี่อย่าโต้เถียงกันนะเพราะว่าบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับทีนี้ในส่วนของ ground clearance ในความสูงของเขาเนี่ยในคันนี้เหมือนที่บอกมิติใกล้เคียงกับ Toyota Innova แต่ว่าเขาเตี้ยกว่านั่นเองตัวนี้ส่วนสูง ground clearance อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบมิลลิเมตรแต่ถ้าน้ำหนักเมื่อบรรทุกแบบเต็ม limit เขาจะเหลือแค่หนึ่งร้อยสี่สิบมิลเขาจะเตี้ยลงนิดนึงเมื่อโช้คยุบตัวลงมาบรรทุกแบบน้ำหนักเต็มพิกัดนะครับเออก็ถือว่าเป็นรถที่สูงใช้ได้นะเรียกว่าก็วิ่งได้สบายๆและเหมาะกับเดินทางเที่ยวต่างจังหวัดเลยแล้วก็นุ่มด้วยนะครับในส่วนของหน้าจอ Infotainment กลางนะครับเพื่อนๆในตัว BYD อี หก เดิมเนี่ยไอ้หน้าจอกลางอันนี้เขาจะขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วเนี่ยตัวนี้ตัวนี้แต่ในคันนี้เขาจะเป็นขนาด สิบสองจุดแปด นิ้วเรียกว่าโตมากขึ้นเป็นรถที่แมสมากขึ้นอ่ะแล้วก็หมุนจอได้ด้วยนี่เป็นไงตามสไตล์ของ BYD อยู่แล้วคันไหนหมุนจอไม่ได้นั่นคือ BYD ปลอมนะครับเพื่อนๆแซวนะครับอ่ะก็จะมีจอตัวนี้หมุนมาให้ด้วยสำหรับมาตรวัดที่คนขับเนี่ยก็จะยังเป็นเขาเรียกว่ามีสไตล์ของตัว อี หก ก็คือเป็นแค่จอ แอล เอฟ ที ตรงกลางขนาด ห้า นิ้ว ที่แสดงข้อมูลเป็นระบบดิจิตอลเป็นอะไรของเขาอย่างเงี้ยเป็นช่วง Adaptive Control ที่แสดงเป็นไอคอนต่างๆอยู่ที่หน้าจอกลางแต่ว่าในส่วนของเอ่อวัดรอบของมอเตอร์รวมถึง เข็มความเร็วยังเป็นอนาล็อกอยู่อ่ะอันนี้ยังคงความเป็นเดิมๆเอาไว้นะครับเออก็ถือว่าโอเคแหละหน้าจอชัดไม่ได้จำเป็นต้องมาดิจิตอลจ๋าอะไรมากมายขนาดนั้นอย่างเงี้ยง่ายๆก็ดูมีเอกลักษณ์ดีแล้วก็ดูอนุรักษ์นิยมดีถ้าจะว่าแบบนั้นนะครับผมหมุนจอกลับก่อนนะในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับก็ไม่ได้เป็นแบ่งโซนนะครับเป็นแบบโซนเดียวยังเป็นโซนเดียวนะอ่าแล้วก็ ข้อแตกต่างก็คือในรุ่นนี้ที่เป็นรุ่น Extended เนี่ยเขามีระบบฟอกอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งตัวเริ่มต้นมีเหมือนกัน แต่ว่าในตัวนี้เนี่ยเขามีการบอกค่าของ พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยอ่ะถ้ามุมจอตรงนี้จะเห็นครับว่าเขาบอกเลยตอนนี้ภายนอกค่า พี เอ็ม อยู่ที่ เก้า แต่ภายในเออค่าภายนอกอยู่ที่ สิบสอง ภายในตัวนี้อยู่ที่ประมาณ หก อ่ะก็จะมีความแตกต่างของค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า บอกด้วย แต่ว่าถ้าเป็นในตัวของ Dynamic ตัวเริ่มต้นไม่มีนะครับ บอกแบบนี้เลย โอ้ ช่วงล่างนุ่มเพื่อนๆ อันเนี้ยช่วงล่างดีจริง แล้วก็ภายในมีการตกแต่ง Ambient Light มีไฟสร้างบรรยากาศอะไรต่างๆมากมาย แล้วผมจะโชว์นี้นะครับ ก็คือระบบปฏิบัติการของ BYD เขาอ่ะผมชอบเลย ฟังเสียงแม่นมาก อันนี้นะเพื่อนๆ ให้ BYD เปิดม่านบังแดด
ที่บังแสงลมอยู่
นี่ คือเขามีการแบ่งนะครับ เมื่อกี้มันจะขึ้นสัญลักษณ์ขึ้นมาว่า เขารับฟังเสียงจากฝั่งคนขับ หรือฝั่งคนนั่ง เพราะฉะนั้นคนนั่งพูดมันจะไม่ถูกสั่งเข้าไปในนี้โดยตรงนะ เพราะว่าเหมือนเขาจับว่าทิศทางเสียงมาจากทางไหน ตอนนี้เราล็อกให้ฟังจากเสียงคนขับเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นเราพูดมันก็จะฟัง อ่ะสมมุติผมจะบอกว่าให้เขาเบาแอร์ลงตอนนี้อุณหภูมิเย็น ให้ BYD หนาวจัง
ได้เลย อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นสามองศา
นี่เป็นไงเพื่อนๆ ผมบอกว่าหนาวจัง นี่เขาบอกเลยว่าได้เลยเขาเพิ่มให้สามองศานะ โอเคไหมตอนนี้เมื่อกี้จากยี่สิบสามมายี่สิบหกอ้าวแล้วคราวนี้ยี่สิบหกก็ร้อนสิครับ เราโวยหน่อยไหมให้ BYD ลดอุณหภูมิให้หน่อย
โอเค ฉันลดอุณหภูมิลงหนึ่งองศาแล้ว
นี่ เห็นไหมเขาลดลงแค่หนึ่งองศาเฮ้ยแต่มันลดน้อยไปอ่ะให้ BYD ลดอุณหภูมิลงสององศา
เข้าใจแล้ว
เห็นไหมตอนนี้เขาลดลงมายี่สิบสามแล้วครับเพื่อนๆคือเขาอ่ะสั่งการค่อนข้างแม่นมากๆเลยนะทีนี้มาดูในส่วนของกล้องของเขาบ้างนะครับเพื่อนๆเขามีกล้องสามร้อยหกสิบองศามาให้นะตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นคือรุ่น Dynamic เลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นในคันนี้ก็ต้องมีเช่นกันนะการเปิดกล้องก็ง่ายๆปุ่มที่พวงมาลัยเขาก็เปิดได้นี่ข้างนอกนี่ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มกว่านะครับเพื่อนๆเกือบห้าทุ่มแล้วอ่ะคือมืดมากแต่ดูกล้องของเขาสิ โอ้โห ชัดเวอร์ดูดิเป็นไงชัดเวอร์ คือเห็นทุกอนูเห็นทุกส่วนของพื้นที่เลยนะครับดูกล้องสามร้อยหกสิบแบบ สาม ดี ของเขาสิครับเพื่อนๆอ่ะแล้วถ้าเป็นกล้องทั่วไปเนี่ยเห็นชัดหมดเลยนี่กล้องหน้าอันนี้กล้องหลังนะครับแล้วก็กล้องด้านข้างก็มีครบเห็นหมดโอ้โหภาพต้องยอมรับจริงๆรถจากประเทศจีนนี่เรื่องกล้องเรื่องจอนี่ ผมว่าเป็น the best จริงๆนะเพื่อนๆนี่ สาม ดี ก็สามารถปิดให้เห็นแบบเป็น shadow เป็นเงานี้ได้เป็นไงแล้วก็เปิดออกมาไอคอนขึ้นมาได้โอ้โหต้องบอกว่าสุดอ่ะสำหรับรถ BYD M หก เป็นไงโหกล้องนี่ผมวิ่งบนถนนที่แบบไม่ได้มีไฟสว่างอย่างนี้เลยนะในกล้องนี่สว่างกว่าของจริงเยอะเลยนะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ยกล้องถ่ายผมก็จะรู้เลยไม่ได้สว่างมากนะโหแต่ดูภาพของรถเขาสิ สุดยอดอ่ะสุดปังมากๆเลยนะครับแล้วก็ในตัวท็อป Extended มี Blind Spot มาให้แต่ว่าถ้าเป็นของตัว Dynamic ไม่มีนะครับ Dynamic หลังคาสลูปก็ไม่มีนะสลูปมีเพราะในรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับแล้วก็ไฟ Ambient Light ต่างๆมีให้หมดเลยไฟสองเท้ายังมีเลยนะแล้วก็แอร์นี่มีไปถึงสามช่วงเลยไปถึงด้านเบาะแถวสามเลยไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะครับนั่งคันนี้ โดยสารสบายๆเต็มกำลังหกคนก็ยาวๆครับวิ่งเที่ยวได้สบายๆเลยนะชอบมากๆนะครับแล้วก็บ้านบนก็มีที่ใส่แว่นมีอะไรมีครบมี dome light มีอะไรให้ครบครันนะครับไฟแต่งน่งแต่งหน้ามีหมดเลยนี่เลื่อนมาก็เนี่ยไฟก็ติดสว่างด้วยเห็นไหมนี่เป็นไฟสีขาวๆระเรื่อระเรื่อเนี่ยนะครับ เออเป็นรถที่ขับดีนะเพื่อนๆบอกก่อนเลย BYD M หก นะครับเหมาะกับรถครอบครัวเน้นเลยครอบครัวนะครับถ้าไปซิ่งคันนี้ไม่ตอบโจทย์นะครับแล้วก็สวยงามมากอ่ะเวลาเบรกมีไฟเบรกขึ้นดวงที่สามด้านบนเลยนะคือเหมือนไอคอนเขาไฟขึ้นไม่ครบแค่นั้นเองนะหมายถึงว่ายังขาดจุดนี้นิดนึงนะครับเออด้านบนเป็นไงแหมด้านบนโอ้ตัวหลังคาสลูปเขาทำเป็นโปร่งๆเลยนะอย่างเฟี้ยวเลย เฟี้ยวอ่ะเหมือนเล่นเกมเลยเพื่อนๆโคตรเจ๋งเลย ในส่วนของราคาครับก็ต้องรอลุ้นกันนะผมก็ลุ้นถ้าเกิดมันไม่เกินหนึ่งล้านเนี่ยผมว่า แม่อาจจะตื่นเต้นทีเดียวสำหรับตลาดนี้ในส่วนของล้อผมพูดก่อนพอดีเห็นล้ออันนี้นึกออกล้อเป็นล้อขอบสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆก็ได้ล้อไซส์เดียวกันยางไซส์เดียวกันทั้งสองรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะแล้วก็ประมาณนี้วัสดุต่างๆภายในเป็นบุนุ่มหมดเลยนะครับอ่าแต่ตรงนี้ยังเป็นกระจกที่ไม่ได้ตัดแสงอัตโนมัตินะครับยังเป็นป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะนะก็นี่รุ่นท็อปก็เป็นแบบนี้เพราะนั้นรุ่นเริ่มต้นก็ไม่ต้องสืบก็แบบนี้แน่นอนมีใบปัดน้ำฝนหลังมาให้มีไฟเบรกลูกที่สามด้านบนสปอยเลอร์อะไรมีครบไปหมดเลยผมบอกเลยว่ารถทรงนี้ถ้าแต่งสวยแน่นอนสำหรับผมนะเดี๋ยวคุณผู้ชมบอกสวยยังไงทำไมมันดูเป็นผู้ใหญ่จังอ่ะก็สำหรับผมผมมองว่าเนี่ยนึกถึงอะไรรู้ไหมนึกถึงโตโยต้าวิสมัยก่อนเนี่ยถ้าแต่ง แหมใส่สเกิร์ตซะหน่อยลงสตัดนิดนึงโอ้โหดูดิเฟี้ยวจะตายหล่อนะใครว่าไม่หล่อล่ะรถคันนี้เนี่ยในส่วนของพละกำลังนะเพื่อนๆก็เขามีโหมดในการขับขี่ด้วยสามโหมดนะครับก็มี Sport Normal Eco นั่นแหละมีสามโหมดพละกำลังที่บอกว่าสองร้อยสี่แรงม้าอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับอ่ะตอนนี้เราวิ่งอยู่ในโหมดสปอร์ตแล้วนะอ่ะผมขึ้นสะพานด้วยเนี่ยผมกดเลย รถเขาหนักประมาณ หนึ่งจุดแปด ตันในรุ่นท็อปถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นจะหนักประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ตันนี่ไฟหน้าเป็น auto high beam ด้วยเมื่อสักครู่มันมืดจัดเขาเด้งขึ้นเลยอัตโนมัติเฮ้ย option ให้มาเต็มๆมาครบๆเลยนะครับเนี่ยอ่ะพอกดโอ้โหพุ่งนะพุ่งเลยนี่ แล้วก็ตอนนี้ครับค่า electric consumption คืออัตราบริโภคไฟเขาอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เรียกว่าเป็นค่าอัตราบริโภคที่รับได้กับรถไซส์นี้แล้วก็แต่ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่การใช้งานจริงอ่ะ เพราะว่าผมเอามาเนี่ยผมเหยียบทดลองจอดเครื่องถ่ายงานถ่ายอะไรโอ้โหสารพัดสารเพเพราะนั้นมันก็จะกินไฟเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยจากการใช้งานจริงนะโอ้แต่โหมดสปอร์ตเขาขับเอาเรื่องนะ แต่อย่างที่บอกครับช่วงล่างอาจจะไม่พร้อมให้ขับสนุกมากนักนะ เราก็เอาขับเอาแค่มันกระปรี้กระเปร่าพออย่าเหยียบให้มันเยอะมากนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดมาในโหมด normal ล่ะ อันนี้ eco โอเคโหมด normal ก็จะนวลขึ้นมานิดนึงแต่ว่า normal นี่ก็ เอาเรื่องแล้วนะ ก็มีความพุ่งออกมาเบาๆแล้วนะ แต่ว่า eco ก็คือนวลๆเลยผมลองแล้วนะครับ ก็เรียกว่า eco นี่ไว้ขับเวลาไฟน้อยๆแล้วกันเนาะวิ่งไปจุดชาร์จอะไรแบบนี้อ่ะพอพูดถึงจุดชาร์จ ก็ในเจ้าคันนี้ครับรองรับการชาร์จ ดี ซี Fast Charge ที่ความเร็วสูงสุดกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น เอ ซี อยู่ที่ เจ็ด กิโลวัตต์ แต่ถ้าเกิดไปในตัวของอ่าตัวเริ่มต้นคือตัว Dynamic เนี่ยเขารองรับกำลังไฟสูงสุดที่ แปดสิบห้า กิโลวัตต์ น้อยกว่าหน่อย แต่ว่าแบตเตอรี่เขาลูกเล็กไง มันก็จะใช้ระยะเวลาในการชาร์จพอๆกันนั่นแหละ เออ แต่ถ้าเกิดเป็นในตัวของ อี หก ซึ่งเป็นตัวเดิม ตัวบรรพบุรุษเขาอ่ะ อันนั้นชาร์จช้าเลย ก็คือกำลังไฟจะชาร์จได้น้อยกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอยู่ราวหกสิบ กิโลวัตต์ประมาณนี้ถ้าเป็น ดี ซี แต่ถ้าเป็น เอ ซี อยู่ที่ หก กิโลวัตต์เองเรียกว่าช้าเลยอันนั้นนะครับ เพราะว่าเขาเป็นระบบรถยนต์ไฟฟ้าเจนแรกๆ นั่นแหละ แต่อันนี้เขาเรียกว่ามาพร้อมสำหรับตีตลาดใหญ่แล้วนะครับ ก็อัปเกรดมาให้มันพร้อมใช้งานได้จริงจังมากขึ้นนะ เออ แต่ว่าในตัว อี หก เนี่ยยังเห็นเต็มเลยนะ เมื่อสักครู่ผมตอนออกมาเนี่ยผมยังเห็นเขาจอดที่เป็นรถตัวแท็กซี่อยู่เลยนะ เพื่อนๆก็มีคนใช้งานเยอะนะที่เป็นรถสาธารณะตอนนี้นะครับ เฮ้ยขับดีขับดีช่วงล่างดีนิ่งด้วย แต่พวงมาลัยก็จะเบาๆหน่อย มันก็จะมีช่องฟรีคือเป็นพวงมาลัยที่ค่อนข้าง soft ค่อนข้างเขาเรียก เผื่อๆเลยแหละ ไม่คมมากนะครับ ก็ตามทรงรถถ้าคมมากๆรถแบบนี้ก็รับรองท้ายออกกระจายนะครับ เออแต่นี้ก็คือพวงมาลัยก็จะแบบไอ้นี่หน่อย soft ๆหน่อยนะ ก็วิ่งแบบนวลๆนิดนึงนะครับ เออก็ดีนะใช้งานดี ส่วนยางที่ให้มานะครับ ก็เหมือนเขาคัดสรรมาเลยนะ เขาใช้ยาง Giti Control พี สิบ นะครับเพื่อนๆ ยางอันเนี้ยตามสเปคเนี่ยเป็นยางที่เป็นยางสำหรับฤดูร้อน ก็เรียกว่า เหมาะสำหรับประเทศไทยเลย เรียกว่าเขาเป็นยางซัมเมอร์ โอ้โห เหมาะกับเมืองร้อนแบบบ้านเราจริงๆ แล้วก็เขาเป็นยาง run flat ด้วยนะครับ ก็เรียกว่าเมื่อ ล้มรั่วไปจนหมดเนี่ยก็ เขาจะวิ่งได้ที่ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปได้อีกระยะหนึ่งนะ ก็ไปหาที่ซ่อมไปหาที่อะไรซะนะครับ ให้เรียบร้อยนะ เออ ก็ถือว่า ให้ยางมาดีนะ ถึงแม้แบรนด์บางคนอาจจะติดเรื่องแบรนด์หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ก็ที่จริงถ้าใครนึกถึงยางจิติก็จะพอนึกออกมัสคอตเขาจะเป็นน้องช้าง น้องช้างเหลืองๆนะครับ ก็ถือว่าก็มีหลายๆรุ่นนะ แล้วก็ในประเทศไทยก็ ถือว่าค่อนข้างเข้ามาในตลาดสักพักนึงแล้วนะก็ถือว่ามีแบรนด์ที่ติดตลาดอยู่พอสมควรนะครับก็เรียกว่าไม่ได้แบรนด์คิริวคิเรอะไรก็ใช้ได้ นะโดยเฉพาะถ้าตามสเปคยางเขาเป็นยางแบบฤดูร้อนนะก็เหมาะกับเมืองร้อนก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีที่เขาคัดสรรมาแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆผมได้รถมารีวิวเนาะโดย ได้มาทดสอบในช่วงล็อตแรกเลยรถลงจากท่าเรือก็ไปเอามารีวิวเลยแล้วก็เลยมาทำในมุมของวิ่งกลางคืนแล้วก็เล่าแบบชิลๆสบายๆไม่เอาแบบ hard review มากมายเพราะว่าเพื่อนๆก็คงได้ดูตามช่องพี่ๆสื่อหลายๆคนอยู่แล้วนะครับนะแล้วก็เรามาดูการพูดคุยแบบคนทั่วไปกันบ้างที่ใช้งานแบบไม่ต้องอะไรมากเราพูดกันตรงๆไปเลยนะสำหรับ BYD ใน M หก คันนี้ก็ส่วนตัว อ่ะผมชอบทรงรถอยู่แล้วบอกก่อนแล้วก็เคยไปขับมาแล้วที่สนามพีระสกิจชอบตั้งแต่ตอนนั้นเลยสารภาพชอบทรงรถอ่ะไม่รู้อ่ะชอบรถทรงนี้เนี่ยอ่าแล้วทีนี้เนี่ยช่วงล่างตอนนั้นมันนิ่มมากในสนามพีระสนามรถแข่งอ่ะเพราะฉะนั้นพอขับมันอาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ในสนามเพราะมันนิ่มเกินอ่าแต่พอมันเป็นรถเวอร์ชั่นที่เป็น เวอร์ชั่นจำหน่ายจริง เป็น production car เรียบร้อยที่เป็นเวอร์ชั่นไทยจริงๆแล้วเนี่ยมาใช้บนถนนจริงๆเออเฮ้ยช่วงล่างนุ่มๆมันก็ดีนะถนนเมืองไทยมันไม่ค่อยเรียบอะครับเพื่อนๆมันก็ใช้งานได้ดีเลยนะมันมันค่อนข้าง absorb พื้นค่อนข้างดีนะวิ่งแต่ว่ามันก็จะโคลงๆหน่อยเพราะว่าตัวรถมันเน้นนุ่มอ่ะอันนี้เข้าใจได้นะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ในรุ่น BYD M หก นะแล้วก็ถ้าเกิดมีรถรุ่นไหนน่าสนใจหรือมีจังหวะที่ผมสามารถเอามาทำคลิปเล่าแบบนี้กันได้ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันได้นะครับเพื่อนๆไงฝากติดตามด้วยนะคือรับรองเดี๋ยวจะคือผมก็มีทำบ้างปฏิปต่อบ้างอะไรแต่ช่วงนี้เดี๋ยวจะเริ่มกลับมาทำรถที่น่าสนใจนะครับนะขณะที่ได้มาแล้วผมอยากจะมาเล่าอยากจะมาแชร์ให้ฟังก็เรามาฟังแนวคิดหรือใครอยากจะแชร์ความคิดเห็นก็ทิ้งคอมเมนต์ได้เลยอยากแนะนำอะไรรบกวนเลยผมชอบครับอยากได้รับคำแนะนำต่างๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาไปปรับปรุงนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วเรากลับมาพบกันในรถอีกหลายๆรุ่นหรือข่าวคราวอะไรน่าสนใจถ้าเรามีจังหวะมีเวลาเดี๋ยวผมอาจจะมีการแตกคอนเทนต์ต่างๆในการพูดคุยกันนะครับเพื่อนๆฝากด้วยกับช่องนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ